เดี๋ยวเฮาสิเอาเลือดเติมลงไป มาพี่น้อง ยับเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับพี่น้องเด้อ นะครับ มาพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวโพดพาแซ่บนะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ครับ ก้อยขมๆ นะครับพี่น้องนะครับ มีกะหล่ำมาแกล้มนะครับ มื้อนี้บ่ได้เฮ็ดเองครับ ไปได้มาจากร้านแซ่บดีนะครับ เกิดว่าผู้ใดอยู่เขตซองซอนะครับ สามารถไปอุดหนุนเพิ่นได้นะครับ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากกินลาบกินก้อย เพิ่นมีบริการส่งเดลิเวอรี่นะครับ มื้อนี้ก็ได้ก้อยขมนะครับผม ก้อยขมลาบขมนะครับ มาจากร้านเพิ่นนะครับ นี่ครับ เนื้อแบบสดๆ งามๆ เลยนะครับ ผักแกล้มของเฮามีนี่ครับ ผักสลัด เดี๋ยวอันบ่าวโพดขออนุญาตเติมเลือดแหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าให้มันมีสีสันแดงๆ แหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บ่าวโพดคั่นตะไคร้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเอาเลือดเติมลงไป จังซี่ได้ไหม มื้อนี้เป็นมื้อตรุษจีนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับเด้อ ซินจียั่วอี่ ซินนี้ฮวดไช้นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องนะครับ ผู้ใดเฮ็ดงานก็ขอให้มันหมานร่ำๆ รวยๆ นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ มากินก้อยนำกันครับ สวัสดีวันตรุษจีนนะครับ ทุกคนเนาะ นี่ครับ เริ่มต้นนะครับผม ด้วยการกินลาบกินก้อยนะครับ เฮาสิได้มีโชคมีลาภเนาะพี่น้องเนาะ เอา น่าสิได้แล้วนะ อ่ะ มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันนะครับ กับบ่าวโพดครับ มื้อนี้ได้เป็นก้อยขมนะครับ ก้อยขมนะครับ ใส่เลือดนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ซื้อมานะครับ ร้านแซ่บดี มา มา พี่น้อง ยับเข้ามา แซ่บๆ นำกันนะครับ เอา บาดนี้ กระเทียมครับ ใส่ลงไป บ่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับ ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ มีคะน้าพร้อม ไปหาคุยคำนี้ไงเบิ่งมันเป็นแนวใด ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับพี่น้อง อยู่ข้างล่างนะครับ หอมเลือด ได้เป็นลาบขมก้อยขมครับมื้อนี้นะครับ คำใหญ่ๆ ซดเลือดจักบาด สุดยอดพี่น้อง ได้ผักอีเสริมครับ หรือว่าสะระแหน่มาจักหน่อยมื้อนี้ คิดอยาก บ่ได้กินโดนแล้ว ครับ ซี้นแบบแดงๆ ครับ คันใส่เลือดนี่มันหอมโลดพี่น้อง คั้นใส่ตะไคร้นะครับ ใส่กับกระเทียม โอ้ สมอยากพี่น้องเอ้ย ป๊าด ผ้าขี้ริ้วแม่ ฝากพี่น้องเด้อ พี่น้องเด้อ ทางไลฟ์สดนะครับ ฝากกดติดตามไอ้ยูทูบนะครับพี่น้อง บ่าวโพดพาแซ่บนะครับ เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะพี่น้องเนาะ เทียม แซ่บ กินเบิดนี้เขาเจ้าสิบ่ว่าเป็นปอบซะบ่ <laughs> หอมเลือดนะครับ คั่นเอง คั่นใส่ตะไคร้ แต่ถ้าเอาไปปั่น มันจะออกสีชมพูหน่อยพี่น้อง อากาศมันเย็นครับ ข้าวแห้งไวนะครับ บ่ได้ใส่กล่องไว้ เบิ่งดูล่ะ เนี่ย หนึ่งชุดนะครับ 20,000 วอนนะครับ แต่มื้อนี้ผักเพิ่นแถมบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ รสชาติแซ่บนะครับ ผักมันเบิดเพิ่นว่านะครับ ได้ผักเสริมมานะครับพี่น้อง ซื้อแยกมานะครับพี่น้อง มีเลือดนะครับ บ่าวโพดมีเลือดในตู้เย็น เอามาคั่นใส่ วันนี้ก็มากับชุดสีแดงด้วยพี่น้อง มันเป็นมื้อตรุษจีนนะครับ สมอยาก ได้หลายเลยครับ 20,000 วอนนะครับ นี่ครับ แนวมักบ่าวโพดครับ ผักกินกับ ขาดบ่ได้ สลัดเรดโอ๊กนะครับ สำหรับใครที่ท้องผูกนะครับผม ท้องไม่ดีนะครับ ท้องผูกท้องอืดนะครับ แนะนำนี่เลย ผักสลัดนะครับ กินให้ได้ 10 ถึง 20 ใบนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ ตื่นเช้ามานี่ขับถ่ายง่าย หิวข้าวพี่น้อง ยำปลาของ สุดยอด สมอยาก ป๊าดโถพี่น้อง แซ่บสมอยากนะครับ กับเมนูก้อยขมนะครับผม มีเลือดนะครับ อยู่ในตู้เย็นครับ บ่าวโพดก็มาคั่นนะครับ เพิ่มนะครับ สีสันนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มักแบบว่ากินลาบหรือว่าก้อยขมนะครับ ใส่เลือดนะครับพี่น้อง มันสิเพิ่มแบบว่าความหอมเนาะ เลือดมันสิมันแหน่จักหน่อยนะครับ แซ่บนะครับ บอกเลย แซ่บนะครับ สุดยอดนะครับผม กินยามใดก็แบบว่าคิดฮอดบ้านคือเก่านะครับ กับเมนูแบบอาหารอีสานบ้านเฮานะครับ มื้อนี้ได้มาจากร้านแซ่บดีเด้อพี่น้องเด้อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวโพดพาแซ่บก็มีส่ำนี้นะครับ สำหรับเมนูก้อยขมนะครับ สวัสดีตรุษจีนนะครับผม นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยเงินทองนะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งใดที่ต้องการที่สิเฮ็ดนะครับ ผู้ใดคิดสิ่งใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ค้าขายร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ หน้าที่การงาน ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง โรคภัยไข้เจ็บบ่มีนะครับ มื้อนี้นะครับ บ่าวโพดพาแซ่บต้องขอลาไปก่อนนะครับ คำเว้าใดที่บ่สุภาพนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ กิริยาใดที่บ่สมควรนะครับพี่น้อง มื้อนี้ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ